ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบสวรธโมณวัดบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหรสพชมฟรีจัดยิ่งใหญ่ กำหนดการคืนวันที่หนึ่งมกราคมชมลิเกคณะแตงไทยเพชรเขาทอง คืนวันที่สองและคืนวันที่สามมกราคมชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยคณะลิเกดวงเฮงเสี่ยเน่งเจแนน
เสียเน่งเจแนนขอแฟนๆโปรดรับฟัง ศิลปินคับขังรวมพลัง ไม่อ่อนราคืนแข่งแข่งขัดเราไม่ขัดเรื่องราคา โทรจองเธอจ๋า ได้มาจะติดจ้า
ภายในงานมีดอกไม้ธูปเทียนทองปิดทองสักการะบูชาขอพรองค์หลวงพ่อเคลือบสวรธโมเพื่อเป็นสิริมงคลในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่อุปถัมภ์การจัดงานโดยคุณศรีสุรีแก้วสุขเรืองคุณน้ำอ้อยมณีพันธ์คุณกมลทิพย์มณีพันธ์หมูเด้งรอโดยคุณทัพทิมเจ๊อ้อยหมูปิ้งราชบุรีห้างหุ้นส่วนจำกัดกำไรลูกชิ้นเปิดจองร้านค้าวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนี้หรือติดต่อจองร้านค้าได้ที่เสี่ยเน่งโทร ศูนย์ แปด สอง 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 หก ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า เก้า เก้า หนึ่ง อย่าลืมมหากุศลครั้งสำคัญขอเชิญเที่ยวงานปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบสวรธโมณวัดบ่อยางตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ต้องไปอยู่แล้ว